ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ กลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรี โอเคมาก ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะ ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาแล้วขอหัวใจรัวๆค่ะ ขอหัวใจไร้ว้าวรัวๆใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเดี๋ยวเจ้นุ้กให้แคป มา พร้อมยัง อ่ะใครอยากเข้าห้องกลุ่มแนวทางฟรีรีบกดเข้าได้เลยค่ะตอนนี้นะ ยังทันนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนเข้ากลุ่มฟรีก่อนเลยเจนุ้ยให้แคป มา มา โอเค หางใบก่อน เลขไหนตามได้ตามเลขไหนตามไม่ได้ไม่เป็นไรนะทุกคน โอเค พี่ถูกอย่าว่ากันนะไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะงวดนี้สัญจรก็ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะทุกคนก็ ชอบตามไม่ชอบผ่านแล้วกัน อามา โอเค รีบกดเข้าได้เลยนะคะกลุ่มฟรี ห้องฟรีแนวทางฟรีไม่เก็บตังค์ไม่เสียตังค์ค่ะ ยังทันนะคะแม่ๆกลุ่มฟรีย้ำอีกรอบหนึ่งว่าไม่เสียตังค์ กดลิงก์ด้านล่างและกดเพิ่มเพื่อน ให้บอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกนะคะ ลิงก์ด้านล่างและกดเพิ่มเพื่อนได้เลย ลิงก์ด้านล่างและกดเพิ่มเพื่อน บอกว่าขอเข้ากลุ่มฟรีเจนุกหน่อย นะคะ มา โอเค ลิงก์ด้านล่างแล้วกลุ่มเพื่อนๆนะคะเป็นกลุ่มแนวทางฟรี ไม่เสียตังค์นะ ทุกคนให้ดูใบแรกก่อนใบแรกคือใบเขียว อันนี้ใบแรกคือใบเขียวนะคะอะไรให้ดู ดูก่อนนะคะ capture 5นะคะให้ดูก่อน เจนุกฟัน6นะคะก็จะมี ดูเลข ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ดูก่อนดูก่อนดูก่อน เผื่อเลขตรงใจใครนะ แล้วก็เลขฝัน เลขฝันนะ อันนี้คือเลขคุณยาย ดูอันนี้เลขคุณยายนะคะเจนุกจับปิงปองคุณยายได้928เลยมาใส่เลขฝันนะคะ นี่ capture ค่ะ แล้วนี่สายด่วนนะคะสายด่วนแป๊บหนึ่ง สายด่วน สายด่วนนี้ค่ะ ดู รวยๆค่ะรวยๆค่ะ รวยๆนะคะทันไหม ใครแคปทันหรือไม่ทัน บอกได้นะ ทันบ้างเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง ทุกคนถ้ามันซื้อยากก็ เจ๊ตามเลขเดิมอ่ะ สองตัวนี้แต่ว่ามันถ้ามันหาซื้อยากก็ ไม่ต้องซื้อ นะคะ